สวัสดีครับมาแกะกระดูกน้องหมากัน ป้อนน้องหมา เสียงอะไรอ่ะ อะไร
แกะกระดูกให้ใครครับ เอ้า
แกะกระดูกหมาให้แมว
แกะกระดูกให้น้องหมาครับ เอ้ย แกะเนื้อให้น้องหมา
เช็คก่อนเลย โอ้ ผมเอ็มดีแล้ว แป๊บจะบอกต้อง พอยังไม่เสร็จ
เสร็จยัง
ยัง
ได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่เสร็จ แม่บอสแกะกระดูกให้อะไรอยู่อ่ะ บอสต้องไป ตากผ้าด้วยหรือแกะให้กระดูกให้เสร็จก่อน กระดูกหมา ใช่ สนุกมาก
ต้องหยิบมาแล้ว
มีชิมด้วยเหรอ
ไม่ได้ชิม
ไก่นึ่งกินได้
มีเดียมแร อร่อย เนื้อแบบเนี้ยอร่อยรสชาติ แต่ว่าจะเรียกว่าเนื้อมีเดียมแร เอ้ย นี่ แต่ไม่ใส่กระดูกแบบนี้อะไรเนี่ย จริงด้วยถ้าบอสแกะน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เอาอาหารแมวอาหารหมามาผสมอยู่ดี แบบนี้กินได้ไหม
เนื้อเหรอ
เนี่ย
ไม่หมากินไม่ได้ต้องทิ้งกระดูกทิ้ง
ทำไมกับข้าวมามันน้อยจัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเนี่ย
ไม่ถ้าเป็นกระดูกทิ้งหมดเลย เอาเฉพาะเนื้อให้น้องหมา
แล้ว อันนี้ไม่น้อย ประมาณนี้เหรอสิ เดี๋ยวก็ใส่อาหารหมาอาหารแมวอยู่ดีก็เยอะ
อ้าว
น้อยปกติดีกว่า
ผสมอาหารเม็ดด้วย
ใช่ อย่าเอาแมวมาด้วย เดี๋ยวหมาชอบกินอาหารแมวแมวชอบกินอาหารหมา ก็สลับกัน นี่ต้องแบบนี้ถึงจะอร่อย ปั๊บ มากำหนึ่งเต็มๆไม่มีหรอก
ใส่อาหารแมวด้วยเหรอ
ใช่ อร่อยเลยเมนูนี้ หมาชอบกินแมวชอบกินทุกอย่างกินหมด นกยังอยากมากิน มันจะได้กินแล้วนกจะไม่ชอบกินไง นกชอบมาแย่งข้าวหมาข้าวแมวกิน ยัง เก็บไปคนใต้ เดี๋ยวเราจะคนให้เป็นแบบเมนูพิเศษ ตื่น ตื่นนะ ใบเตยกิน ทำไมใบเตยต้องมากินคนตรงนี้คนเดียวด้วยอ่ะ
ถ้าตรงนู้นแย่งกันไง ชอบทะเลาะกัน
ตาม ตอนแรกก็มีทุกตัวก็กินตรงนั้นหมดเลยเหรอ มันมีจานก็อดกิน นะเตรียมจานด้วย แย่ในจานนะ
หึตรงนู้น
ตรงไหนเนี่ยมีอะไรตรงไหนเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
อาหารจานหมา ของหมาเยอะเกินเยอะเกิน เนื้อเยอะเกิน ของใคร
ไม่
เดี๋ยวจานนี้นะ เยอะเกิน กินกินแบ่งกันกิน ครบแล้ว ที่เหลือหมาไม่ต้องกิน ไม่มีจาน แย่แล้วไหนจานอ่ะ ไหน ใบเตยมาแล้ว
ใบเตยอิ่มแล้วไงด้านนู้น
และเอาแบบเมนูนี้ทุกวันแย่รอบอสทุกวันเลยใช่ไหม
ได้
ให้มันกินช้าขึ้นอ่ะ กินช้าขึ้นนิดเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลย ใช่ไหมยาย บึ้นบึ้น อ่ะอ่ะ บึ้น เข้าอาหารแมวเรียบร้อย